แกโชคดีแกได้เป็นครู สมัยก่อนใครๆก็รู้ คนเป็นครูก็มีมากมายศิษย์ทั่วไปได้ดิบได้ดี
อ้าวนักเรียนทั้งหลายเหียดเหียดเหียดอย่าโหอย่าโชอย่าเช้าถ้าใครไม่เชื่อครูเดี๋ยวครูไล่ออกไปนอกห้องเลย
ครูแก้วแกรู้ผิด รักศิษย์เหมือนลูกหวังปลูกให้ได้ดี เด็กๆทะเลาะกันตี ครูแก้วมีความยุติธรรม ไม่ใจดำไม่คนนินทา
อ้าวเด็กหญิงปุกบอกครูสิเด็กชายมีทำอะไรเธอ หนูนั่งนิ่งนิ่งเขามาตั้งหนูก่อนหนูตั้งเขาตั้งเขาเอาแม่งควักหัว พูดอะไรก็ไม่รู้ทางทะแม่งทะแม่งเอ้าเด็กชายมีครูจะตีเธอด้วยไม้แท่งแล้วเธออย่าเด้งนะ
ครูแก้วแกตัวตลก นิทานโกหกเล่าให้เด็กฟัง ชอบหยอกเด็กๆบ่อยครั้ง ใครได้ฟังก็ต้องเฮฮา ครูเมตตาลูกศิษย์น่าดู
เอาละนะเพื่อเป็นการประหยัดครูจึงให้นักเรียนคดเก้าหอมาโรงเรียนทุกวันอ้าวเด็กชายแดงบ้านเธอแกงอะไร
แกงไก่ครับ
เด็กชายดำล่ะ
แกงปลาจ้องเมาครับ
เด็กชายเล็กล่ะ คั่วจิ้งจังกับปลาลังเกี้ยงครับ ดีมากคดข้าวมาเยอะๆครูจะเอาลูกเหรียงดองมาเผื่อกินกันให้หอมโฉไปทั้งห้องเลย
ครูแก้วแกคนรักศิษย์ ครูอังกฤษวันนี้ไม่มา คืนปล่อยเด็กเสียเวลา ครูเมตตาเลยเข้าสนเพนเด็กชายเมน stand up ครู
Stand up.
Good morning teacher
Good morning, teacher.
อ้าวเธอทำไมถึงมาโรงเรียนสายฮะ
รถผมยางมันทู่ครับ
ประจำเลยไม่สิงหนึ่งก็สิงหนึ่งทุกวันเลยอ้าวดูในกระดาน R A T อ่านว่าแรดแปลว่าแมว แมวครูครับครูครับเห็นครูภาษาอังกฤษบอกว่าแรดแปลว่าหนูนี่ครับ อ๋อถ้าอย่างนั้นบางทีก็แปลว่าแมวบางทีก็แปลว่าหนู โอ้โห